สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูการแก้นะครับในส่วนของ BlackBerry นะครับ แปดห้าสองศูนย์ ที่เราเจอกันอยู่ประจำก็คืออาการนี้นะครับแบตเตอรี่กากบาทนะครับ หรือ นะครับ ในกรณีที่เราอาการนี้เนี่ยตัวโปรแกรมก็จะทำการบูตไปเรื่อยๆนะครับ แต่ก็ยังอยู่ในสถานะนี้นะครับ ตัวนี้ผมทำการ test นะครับกับตัว jig test นะครับ จ่ายไฟจาก supply นะครับ จ่ายไฟบวกลบจาก supply นะครับ ซึ่ง jig test ชุดนี้สามารถเปิดเครื่องได้นะครับ โดยใช้ไฟจาก supply นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการแก้กันนะครับ ในอาการเสียในส่วนของแบตเตอรี่ ไอ ดี เสียเนี่ยครับ เกิดจาก ไอ ซี ในส่วนของ U นะครับ หกศูนย์ห้า นะครับทำงานผิดนะครับ ไม่สามารถตรวจไม่สามารถส่ง ไฟหรือส่งสัญญาณตรวจสอบให้กับ ซี พี ยู ได้เลยส่งผลให้ตัวมันเองนั้นเสีย วิธีการเปลี่ยนก็สามารถยกจากบอร์ดได้นะครับ หรือซื้อเม็ดใหม่มาเปลี่ยนได้นะครับ ในกรณีที่เปลี่ยนเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเปิด sink ทั้ง sink นะครับ ซึ่งส่งผลให้พื้นที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของตัวเครื่องซึ่งเป็น ซี พี ยู อัดกาวเนี่ยปะทะความร้อนโดยตรงนะครับ เราอาจจะไม่ได้อาการเดิมคืนนะครับ อาจจะได้อาการไฟแดงกระพริบแถมไปนะครับสำหรับในกรณีที่เปิดควรจะเจาะแค่ sink นะครับ ในกรณีที่เรา มั่นใจว่าจุดนี้เสียหายจริง ๆ นะครับมาดูวิธีการเปลี่ยนนะครับ ใช้ลมร้อนประมาณ สองร้อยแปดสิบ นะครับ แล้วก็ ทำการ ใส่ปลั๊กเข้าไปหน่อยนึงนะครับ เปลี่ยน ไอ ซี ในส่วนของตำแหน่ง ยู หกศูนย์ห้า นะครับ ตามรูปนะครับ ตัดไป สำหรับท่านที่ไม่รู้ตำแหน่งนะครับ ว่า mark อยู่ตรงไหนนะครับ ให้ให้จำไว้เลยนะครับ ตัวตำแหน่งในตัวในส่วนของแบตเตอรี่ ไอ ดี นะครับ จะจะมี ตัวหนังสือเขียนว่า แอล ไอ โอ นะครับ ถ้าเราตั้งบอร์ดแบบนี้นะครับ ตั้งบอร์ดแบบนี้ก็คือตัวหนังสือจะต้องตั้งอ่านนะครับ ตัวหนังสือจะต้องตั้งอ่าน เนื่องจาก ในส่วนของแบตเตอรี่ ไอ ดี นะครับ ตัว ไอ ซี เป็นลักษณะ อ่ะ อันนี้คือเม็ดใหม่นะครับ ไอ ซี เป็นลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ เราจะวางผิดได้แค่สองรอบเท่านั้นนะครับ อ่ะ ดูนะครับ นี่คือเม็ดใหม่ หลังจากก่อนหน้านี้เม็ดที่วางถอดออกไปเป็นอาการบูตแบล็คเบอรี่ค้างนะครับไอ้บูตอ่าแบล็คเบอรี่แล้วขึ้นแบตเตอรี่กากบาท ทำการ replace เม็ดใหม่ลงไปนะครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับ คือทำการใส่ปลั๊กเข้าไปหน่อยนึง แล้วก็ สำหรับในตำแหน่ง ไอ ซี ยู หกศูนย์ห้า นะครับทำงานหลายอย่างมากนะครับ ถ้าเม็ดนี้เสียส่งผลต่อเครื่องหลายอาการเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาการบูตโลโก้ BlackBerry เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค้าง รวมถึงแบตเตอรี่ ไอ ดี ไม่เจอนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ รวมไปถึงอาการไฟแดงกระพริบด้วยนะครับ จากที่ผมเคยซ่อมอยู่นะครับ มาดูนะครับ หลังจากที่เราจ่ายไฟเข้าเครื่องเสร็จเรียบเอ่อทำการเปลี่ยน ไอ ซี นะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่ ไอ ดี เข้าไปที่เครื่องแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทำการเช็คกัน ในกรณีนี้ผมจะทำการเอาเครื่องนะครับ ไปทำการเป่ากับ ตัวพัดลมนะครับ ให้บอร์ดเย็นนะครับ อย่าพยายามนะครับ จ่ายไฟเข้าเครื่องขณะที่บอร์ดนะครับกำลังร้อนอยู่นะครับ เนื่องจาก จะส่งผลต่อเมนบอร์ดโดยตรงนะครับ เนื่องจากตัว BlackBerry เนี่ยจะใช้ ไอ ซี Delay นะครับ ในการ เปิดเครื่องนะครับ จะไม่มีคำสั่งเปิดเครื่อง แต่แบตเตอรี่เข้าไปเครื่องก็จะติดเลยนะครับ ก็ใจเย็นนิดนึงนะครับอ่ะหลังจากที่ทำการเอาไฟไป ไปจ่ายในส่วนของตรงนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับทำการตบ jig test ขึ้นมาแล้วก็ จ่ายไฟนะครับ ส่วนในส่วนของตรงนี้เข้าไปอ่ะผมก็จะทำการกด jig test เข้าไปเดี๋ยวเรามาดูกัน ครับว่าหลังจากที่นะครับ ทำการเปลี่ยน ไอตัว delay นะครับไอไอไอตัวแบตเตอรี่ ไอ ดี ยู หกศูนย์ห้า ใน layout เข้าไปแล้วนะครับ จะต่างจากตอนแรกอย่างไร อ่าเห็นไหมครับ ตัวเครื่องจะไม่ขึ้นแบตเตอรี่กากบาทแล้วนะครับ ลักษณะการจ่ายไฟนะครับ ก็ยังเป็นการจ่ายไฟจากอ่า meter supply โดยผ่าน jig test นะครับ สำหรับท่านที่รักงานซ่อมนะครับ ในส่วนของ jig test เนี่ยมีความจำเป็นมากนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย ในส่วนของ BlackBerry นะครับ ผมจะซ่อมเยอะมากนะครับ ถ้าไม่ได้ jig test นะครับ ในการอำนวยความสะดวกเราจะไม่สามารถทำการวัดไฟได้เลยนะครับ ว่าจุดแต่ละจุดมีไฟออกตามคำสั่งหรือเปล่านะครับ เนื่องจาก BlackBerry นะครับ เรารู้กันอยู่ว่า ไอ ซี นะครับ แต่ละตัวนั้นมีข้อจำกัดนะครับ ไม่สามารถหาซื้อได้นะครับ การจะวิเคราะห์หรือว่าการจะตรวจสอบให้ขาดว่าส่วนใดเสียหายนั้นเนี่ยจำเป็นจะต้องมีการวัดไฟขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ ตัวเครื่องก็จะบูตไปถึงตรงตำแหน่ง BlackBerry นะครับ จนจะสุดนะครับ ก่อนหน้านี้บูตไปนิดนึงนะครับ บูตไปแค่จุดหนึ่งก็จะขึ้นแบตเตอรี่กากบาท เนื่องจากแบตเตอรี่ ไอ ดี นั้นเสียหายจริงๆ jig test ตัวนี้สามารถบูตเข้าหน้าเมนูหลักได้เลยนะครับ สามารถใช้วัดไฟในส่วนของจุดที่เป็นกล้องนะครับ ไอ ซี Memory Card นะครับ ไอ ซี Charge นะครับ รวมถึง ไอ ซี ไฟจุดต่างๆ ที่จ่ายออกจาก บี คิว Hill นะครับ อ่ะ เห็นไหมครับ ตัวเครื่องก็จะสามารถเข้าหน้าเมนูได้นะครับ ตัวนี้ผมไม่สามารถทำการตั้งค่าได้เนื่องจากไม่ได้ใส่จอยสติ๊กไว้นะครับ เราจะเห็นว่า ด้านหลังนะครับ ก็จะทำการนะครับ จ่ายไฟโดยตรงเข้ากับตัว Jig Test Adapter นะครับ รุ่นที่ทำออกมาตัวนี้เป็น BlackBerry แปดห้าสองศูนย์ นะครับ อ่ะนะครับ ตัวเครื่องก็สามารถเปิดตรวจเช็คได้ทุกจุดนะครับสำหรับท่านที่ ติดขัดปัญหาเรื่องการซ่อม BlackBerry นะครับ ก็ สามารถ โทรถามได้นะครับ สอบถามได้หรือว่าเข้าเยี่ยมชมการซ่อมได้นะครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เคบ็อกซ์ นะครับ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท วินเทล่าสองพันสาม ดอท คอม นะครับ ก็ยินดีให้คำแนะนำครับผม สวัสดีครับ